สวัสดีจ้า แม่รัตก็จะไปเก็บถั่ววันนี้เดี๋ยวแวะมาดู มาดูต้นอ่อนก่อน กำลังโตเมื่อกี้แม่รัตพาเข้าไปอาบแดดมาแล้ว ใกล้จะได้ปลูกแล้วเนาะใกล้จะได้ลงกล่องโฟมแล้ว ข้างล่างก็มีกำลังโตเลย เดี๋ยวจะไปเก็บถั่วนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปเก็บถั่ว ถั่วฝักยาวกำลังงามเลยเดี๋ยวจะเก็บอันที่แห้งก่อน เดี๋ยวจะเอาไว้ปลูกเนาะ ไว้ปลูกต่อโอ้ยงามงาม ดูสิ ยาวมาก พอดีตำเลยนะ งามมากมากเนี่ยข้างล่าง ข้างล่างก็มี นี่ก็ไม่ค่อยงามเนาะ งามบ้างไม่งามบ้าง อันนี้แก่ละ ไม่ต้องเก็บแล้วเดี๋ยว ไหนล่ะ มองไม่เห็น เนี่ยพัน ยอดถั่วเขาแหละ ยอดของเขานั่นแหละ พันรอบ อยู่ข้างในโน้น ดูดูดูข้างในโน้นนะ เดี๋ยวจะมุดเข้าไปเอา ไหนเนาะ ดูงามมากเลย มุดเข้าไปเอาข้างใน ไหนมีอีกไหม ดูก่อนนะ ไม่รู้ยังมียังมี เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ไหนละ เนี่ย นี่แต่ถ้าไม่ดูดีๆก็ไม่เห็น เพราะว่า ใบไม้เขาบัง ได้กำใหญ่ๆอยู่นะ เดี๋ยวจะไปเก็บอีกด้านหนึ่ง โอ้ย นี่ด้านนี้ก็มี ดูดูดู โอ้ย วางไว้ก่อน วางไว้ตรงนี้ก่อน ร้อน นี่จ้า โอ้ย งามมากมาก อ่ะ เด็ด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 เดี๋ยวแก ดูสิ ยาวมากๆ นี่ก็ต้องเก็บเหมือนกัน นู่นนู่นนู่นข้างในข้างใน เนี่ย ข้างบนนี้ เขาก็กำลังติดอีกอยู่นะ เป็นดอกเป็นอะไรติดอยู่ เนี่ย เดี๋ยวแม่รัตจะพามาดู ทานตะวันของแม่รัตก็มี ปลูกไว้หลายต้นอยู่ แต่มันไม่ขึ้น มันตาย อะไรเป็นอยู่ต้นเดียวก็ ก็ยังดี เอาไว้ ไว้ทำพันธุ์ต่อไปเนาะ นี่จะเป็นมุมดอกไม้ประดับของแม่รัต โอ้ย ฝนตกน้ำขัง กำลังแตกยอดออกมาใหม่อ๋อแตกหน่อ ก็จะมีมุมนี้ มุมดอกไม้ก็มีนะ ไม่ใช่มีแต่มุมผักนะของแม่รัต นี่ก็จะเป็น ดอก ดอกเทียน เอ๊ะใช่ไหมใช่ไหมเพื่อนๆ ดอกเทียนสีม่วงกำลัง กำลัง ติดเมล็ดเดี๋ยวก็ได้เพาะต่อไปอีก ตัวนี้ก็จะมีพริกมีกะเพรา แม่รัตจะพาไปดูเอ่อไอ้นั่น แม่รัตจะพาไปดู ไปดูไปดู ต้นกระเจียว ดอกกระเจียว ที่ปลูกไว้ นี่ไงกำลังขึ้นเลย กำลัง แตกยอดออกมา เดี๋ยวต่อไปก็จะได้มี ดอกกระเจียวกินแล้วนะคะทุกคนอุ้ยหอย ไหนล่ะ หอย อันนี้ต้อง ต้องเก็บโยนทิ้ง ไม่ได้เดี๋ยวมากิน ต้นไม้หมด กำลังขึ้นเลย แต่เราไปไว้ในบ้านก่อน ใหญ่เลยถั่ววันนี้ ได้เอามาผัดเอามาตำถั่วเนาะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกับแม่รัตใหม่